สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตามเทคโนโลยีใหม่ๆในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มาถึงนี้ไม่ค่อยทัน หรืออาจจะยังไม่เข้าใจและกังวลว่าตัวเองเนี่ยจะร่ำรวยและประสบความสำเร็จได้อย่างไร ใน episode นี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงการลงทุนสุดคลาสสิกที่ไม่ใช่ เอ ไอ และเทคโนโลยีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังขายไอเดียพอดแคสต์ พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาชีวิต ใน episode นี้นะคะ เราจะมาพัฒนาตนเองในด้านการเงินกันค่ะ จากหัวข้อที่คุณผู้ฟังได้เห็นกันไปแล้วนะคะ เราจะมาดูว่าสินทรัพย์สุดน่าเบื่ออะไรบ้าง แต่ว่ายังน่าลงทุนอยู่ และที่สำคัญค่ะ จะทำให้คุณรวยและมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้น หรืออาจจะถึงขั้นทำให้คุณรวยและสามารถส่งต่อถึงชั่วลูกชั่วหลานกันเลยทีเดียวค่ะ สินทรัพย์ที่หนึ่งค่ะ เงินสด เริ่มกันด้วยสินทรัพย์ตัวแรกก็น่าเบื่อขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ยังไงเราก็ต้องเก็บเงินและมีเงินสดไว้บ้างค่ะ การลงทุนในเงินสดก็คือการเก็บออมเงินสดของคุณนั่นแหละค่ะ ต้องบอกว่ากูรูด้านการเงินการลงทุนหรือว่านักธุรกิจเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแนะนำให้เก็บเงินสดหรือว่าลงทุนในเงินสดมากนัก เพราะไม่ทำให้เกิดผลกำไรค่ะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าการมีเงินสดเก็บไว้ มีเงินสดไว้ใช้ในยามจำเป็นยังไงก็ดีกับตัวคุณแน่นอนค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ คนที่มีเงินสดเนี่ยย่อมมีโอกาสในการลงทุนหรือว่าซื้อของดีๆ ในสถานการณ์วิกฤตต่างๆ ก็จะมีของถูกเยอะแยะมากมายของดีๆมาขายใช่ไหมคะ เช่นบ้านคอนโด โรงแรม ร้านค้าต่างๆ และคนที่มีเงินสดเนี่ยก็สามารถเข้าซื้อสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เร็วกว่าคนอื่น ส่วนคนที่ไม่มีเงินสดแน่นอนว่าก็ซื้อไม่ได้ หรืออาจจะเปลี่ยนสินทรัพย์บางอย่างที่พวกเขามีเป็นเงินสดไม่ทันใช่ไหมคะ มีเงินสดมักได้เปรียบ สินทรัพย์ที่สองค่ะ อสังหาริมทรัพย์ การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะ เป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ยินและคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าการที่คนรวยหรือว่าคนมีตังมีกำลังที่จะซื้อ หรือว่าสามารถกู้ธนาคารเนี่ยเลือกที่จะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ค่ะ โดยเฉพาะในส่วนของที่พักอาศัยในเรื่องของบ้านคอนโด เพราะเป็นปัจจัยสี่ที่มนุษย์เราเนี่ยก็ขาดไม่ได้ทำให้การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ยังไงก็ทำให้คุณรวยในระยะยาวได้แน่นอนค่ะ สินทรัพย์ตัวที่สามค่ะ ศิลปะภาพวาด การลงทุนในงานศิลปะภาพวาดของเก่าต่างๆ อาจจะต้องมีทุนทรัพย์กันสักเล็กน้อยค่ะ แต่ยังไงก็คุ้มค่า ส่วนใหญ่แล้วนะคะ การลงทุนในงานศิลปะจะมาจากการประมูลค่ะ คือเราก็ต้องไปแข่งขันกันมาเพื่อให้ได้มาครอบครองและทำการขายทอดตลาดเมื่อราคาสูงขึ้นนั่นเองค่ะ สินทรัพย์ตัวที่สี่ แก๊สและน้ำมัน คุณผู้ฟังอาจจะคิดว่าต่อไปในอนาคตอาจจะไม่ต้องใช้แล้วไหม แก๊สและน้ำมัน แต่การใช้พลังงานหลายๆอย่างในปัจจุบันค่ะ ยังคงต้องใช้แก๊สและน้ำมันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังอยากจะลงทุนในแก๊สและน้ำมันก็ยังถือว่าทำได้ค่ะ สินทรัพย์ที่ห้า ทองคำ ทองคำนะคะ เป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนตลอดกาล เพราะว่ามีจำกัดและเป็นสิ่งที่ผู้คนเนี่ยให้มูลค่าและให้คุณค่าในตัวของทองคำค่ะ ที่สำคัญเปลี่ยนเป็นเงินสดได้คล่องกว่าสินทรัพย์อื่นๆอีกด้วย สินทรัพย์ที่หกค่ะ กองทุนรวม การลงทุนในกองทุนรวมนะคะ เป็นเครื่องมือในการลงทุนที่มีความหลากหลาย เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณเนี่ยจะต้องลงทุนด้วยความรู้และความเข้าใจ และต้องสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์การลงทุนของคุณผู้ฟังอีกด้วยค่ะ ข้อดีในการลงทุนกองทุนรวมนะคะ ก็คือสามารถเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลายตามระดับความเสี่ยงที่คุณรับไหว มีเงินน้อยก็ลงทุนได้ และที่สำคัญนะคะ มีผู้จัดการกองทุนเนี่ยคอยดูแลบริหารเงินลงทุนให้ช่วยเพิ่มโอกาสให้เราได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้น อีกทั้งยังสามารถทยอยลงทุนเป็นประจำในจำนวนเงินที่เท่ากันทุกเดือนได้อีกด้วยค่ะ สินทรัพย์ที่เจ็ด หุ้น ไหนคะ คุณผู้ฟังในที่นี้มีใครลงทุนในหุ้นกันบ้างแล้ว แชร์ประสบการณ์การลงทุนให้คุณผู้ฟังท่านอื่นได้รู้ด้วยได้เลยค่ะ การลงทุนในหุ้นนะคะ ที่บริษัทเนี่ยสามารถเติบโตได้และเป็นบริษัทที่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไป ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะ เพราะถ้าเมื่อคุณขายออกไปนะคะ คุณก็จะได้ส่วนต่างในเรื่องของราคาค่าหุ้น หรือถ้าคุณจะถือเก็บไว้ในระยะยาว คุณก็จะได้ทั้งเงินปันผลในแต่ละปีอีกด้วยค่ะ สินทรัพย์ที่แปด ทำธุรกิจส่วนตัว การลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กหรือว่าธุรกิจขนาดใหญ่ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าน่าลงทุนค่ะ เพราะจะทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องต่างๆมากมายได้ทั้งเงินและประสบการณ์ที่คนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียนรู้เหมือนกันกับคุณค่ะ สินทรัพย์ที่เก้า Bitcoin การลงทุนใน Bitcoin นะคะ ถึงแม้ว่าราคาเนี่ยจะขึ้นลงอย่างไม่แน่นอน แต่จากการเติบโตในเรื่องของราคา Bitcoin ตั้งแต่ที่ Bitcoin เกิดจนถึงปัจจุบัน ราคาก็ขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ หากคุณอยากที่จะซื้อเก็บไว้บ้างเพื่อลงทุนในระยะยาว ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ สินทรัพย์ที่สิบ ความรู้ การลงทุนในความรู้และการพัฒนาสติปัญญาก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีค่ามากๆค่ะ ที่สำคัญไม่มีใครสามารถขโมยหรือว่าแย่งชิงไปจากคุณได้ การลงทุนในความรู้ถือว่าเป็นสินทรัพย์ทางปัญญาที่จะทำให้คุณเนี่ยเติบโตก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดในด้านต่างๆที่คุณต้องการกันเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ฟังเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วย มีอะไรเพิ่มเติมที่น่าลงทุนหรือว่าลงทุนอะไรกันไปบ้างแล้วคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้คุณได้ลงทุนในข้อที่สิบกันไปแล้วค่ะ นั่นก็คือการลงทุนในความรู้และการพัฒนาตนเอง ยินดีด้วยค่ะ ไอเดียเชื่อว่าการลงทุนนี้สามารถทำให้คุณร่ำรวยและใช้ชีวิตอย่างที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ได้อย่างแน่นอนค่ะ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะกับเนื้อหาใน episode นี้สามารถพูดคุยผ่านคอมเมนต์เข้ามาได้อย่างเช่นเคยค่ะ และถ้าหากว่าคุณผู้ฟังนะคะ คิดว่า อี พี นี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ